วันนี้น้องไม้เป็นไรลูก ฮะ มาหาคุณหมอนาน วันนี้น้องไม้มาหาคุณหมอเรื่องด้วยวันนี้น้องไม้ป่วยนะครับ คนวาวคนยา
อืมเนี่ยคนเก่งนะ ต้องกินแบบนี้ มากินก่อนเร็วเดี๋ยวป้าหมอเข้ามาดูอ่ะเราเข้าไม่ยุบอ่ะโดนเจาะน้ำเกลือไม่รู้นะ
ที่เห็นใส่หน้ากากอันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับอันนี้เป็นอะไรเอ่ยน้องไม้ เครื่องพ่นยาใช่ไหม อืม ดาว
แบตัวสีฟ้า
น่าวันนี้และแล้วก็มาถึง ได้เวลากลับบ้านแล้วนะ สวัสดีครับผม วันนี้ช่องน้องไม้แฟมิลี่นะ ขอต้อนรับเข้าสู่โรงพยาบาล วันนี้น้องไม้เป็นไรลูก นะ
มาหาคุณหมอ
มาหาคุณหมอนาน วันนี้น้องไม้มาหาคุณหมอเรื่องด้วยวันนี้น้องไม้ป่วยนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยกันเลย ติดเชื้อทางเดินหายใจ ตอนนี้มาพบคุณหมอและคุณหมอให้แอดมิดเป็นเวลา กี่วันลูก
หนึ่งวัน
หนึ่งวันเพื่อดูอาการก่อนนะแต่ถ้าอาการไม่ดีขึ้นก็อาจจะต่อใช่ไหมน้องไม้ อ่าช่วงนี้ก็เลยต้องขอรักษาตัวก่อน อยู่โรงพยาบาลไปก่อนนะน้องไม้ งดการเที่ยวไว้ก่อนนะโอเคปะช่วงนี้รักษาตัวไปก่อนโอเคเดี๋ยวไปดูก่อนดีกว่าว่าอยู่โรงพยาบาลนั้นน้องไม้มีกิจกรรมอะไรบ้างและต้องทำอย่างไรบ้างโอเคป่ะน้องไม้เดี๋ยวบอกทุกคนหน่อยว่าสู้ไม่สู้ เดี๋ยวก็หายโอเค สวัสดีครับ วันนี้น้องไม้ก็เข้ามาแอดมิดแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อวานตรวจไปแล้วพบเชื้อ โรคระบาดของเด็กที่เป็นกันฮิตมากเลยในช่วงหน้าฝนก็คือ อาร์ เอส วี แต่ว่าคุณหมอเขาบอกว่าโรคนี้นะครับน้องไม้เพิ่งจะเริ่มเป็นนะยังอยู่ในลำคอก็ต้องเลย มาดูแลการรักษาอย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะไม่ให้ลงปอดนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องไม้นั้นทำอะไรกันบ้างเอ่ย น้องไม้
ซูชิ
เป็นไงบ้าง
ซูชิ
ไหนโอ
มีนี่
้
อาหารญี่ปุ่นซูชิ
ข้าวไหนบอกเพื่อนๆหน่อยวันนี้อาการหนูเป็นไงบ้างทำไมอาการช่วงเช้านี้เป็นไงบ้างลูก ดีขึ้นโอเคขึ้น
บอกน้องๆหน่อย
อืมหลังจากที่พักผ่อนไปหนึ่งวัน
นี่มีไข่พะโล้ด้วย
อ่ะอันนี้ก็เป็นอาหารเช้าสำหรับน้องไม้นะ ก็มีไข่พะโล้แล้วก็ ไข่ห่อสาหร่ายน่ากินมาก วันนี้ก็เดี๋ยวรอสี่ หรือห้าโมงเช้านี่แหละ คุณหมอประจำน้องไม้ก็ จะมาเช็คแล้วก็ดูอาการอีกทีว่าเชื้อนั้นที่ว่าจับอยู่ในลำคอ ลดลงหรือเปล่าแล้วก็ เมื่อวานเราได้ทำการเอ็กซเรย์ไปแล้วว่าเชื้อนั้นลงปอดหรือไม่เดี๋ยวเราฟังผลหมอดูว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคตอนนี้ก็ให้น้องไม้รับประทานอาหารเช้าก่อน กี่ได้กินยาก่อนอาหารไปแล้วเดี๋ยวมียาหลังอาหารด้วย
น้องไม้ น้องไม้บอกน้องๆหน่อย วันนี้น้องไม้มาแอดมิดเป็นวันแรกนะคะเป็นการเริ่มแรกมันก็จะเป็นเหมือนไข้หวัดธรรมดาเนี่ยแหละ แต่ว่า มันจะไอแบบเนี้ยไอแบบมีตัวอย่างด้วย ไอแบบมีเสมหะนะคะแล้วก็ถ้าเสมหะเยอะไข้จะขึ้นปีดเลยเอามาเริ่มแรกน้องไม้คือต้องไปเปลี่ยนชุดใช่ไหมคะเราก็ทำอะไร ล้างจมูก
หาจมูก
เคลียร์นะคะเคลียร์ช่องจมูกแล้วก็หยดยาในจมูกใช่ไหมเป็นสเปรย์ให้น้ำมูกหยุดไหล
เป็นการ พ่นยา
แล้วก็มาพ่นยาที่ห้องอันไหนอุปกรณ์พ่นอันนี้พกมาเองเลยนะ
นี่
นี่
กับ ดา เปิดประตู
เอาคุณแม่ก็เปิดการ์ตูนให้อันนี้ต้องบอกด้วยใช่ไหมคะ
ดูดิเหมือนไม่ป่วยอ่ะ
เนอะ อันเนี้ยตั้งแต่ครั้งล่างแล้วนะเต้นไม่หยุดเลยเพราะว่าต้องทำให้คุณหมอเห็นใช่ไหม ต้องทำให้คุณหมอเห็นว่าเราเราไม่ได้ป่วยเยอะเรามาเปลี่ยนที่นอนแป๊บนึง เป็นไงเต้นแล้วก็จะเป็นแบบเนี้ย คุณหมอบอกว่าต้องกินน้ำเยอะๆนะคะ จะได้ไม่โดนเจาะน้ำเกลือใช่ไหม ไม่เราไม่จะเพลงอะไร
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ แน่ <laughs> อืม นึกว่ามาโรงแรม ที่ไหนได้ มาพักอยู่โรงพยาบาลนี่เอง
ตอนนี้อาหารเย็นของน้องไม้ก็เสร็จแล้วนะคะน้องไม้เขาเลือกเป็นข้าวต้มนะคะนี่เป็นข้าวต้มแบบนี้
ไหนดูซิมีอะไรกินบ้างเอ่ย
น่ากินมากเลยพ่อ ว้าวของโปรดมีไข่แล้วก็อันนี้ของโปรดเหมือนกันต้มจืด
ว้าว ต้มจืดหน่อไม้ดูสิ
ตามด้วยแตงโม หิวยังคนป่วยหิวยัง
ว้าวกับข้าว
หิวยังลูก
กับข้าวคนป่วย
อืมสำรวจ
น่ากินมากเลยโอ้มีกุ้งด้วย
ของโปรดไหม อันไหนของโปรดมั่ง
อันไหน อ่ะแตงโม
อ๋อแตงโมของโปรดข้าวต้มนี่ก็ของโปรดนะ
อ
อ่า
ื
มีอะไรของโปรดอีก
ม
น้องกุ้งอ่ะ นี่น้องกุ้งตัวโตๆก็ของโปรดเหมือนกัน
มีไข่ด้วย ไข่หนึ่งใบ
ใส่ด้วย
แล้วก็ไข่ด้วย
แล้วแต่นี่
จะกินหมดไหมเนี่ย
แล้วก็อันนี้เหมือนที่ยายทำให้เลย
แต่ไม่หมดนะ
ถ้าจะไม่หมดเหรอกินเยอะๆนะได้หายเร็วๆรู้เปล่าเหมือนพาลูกลิงมาอยู่โรงพยาบาลเลย
ได้ทำไมหมด
อะลูกคนหรือลูกลิง ลูกใคร ทุกคน นี่ตอนนี้พี่ไมค์ก็ลงมาจากเตียงเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังกินอาหารเย็น เป็นไงบ้างน้องไมค์อ้าว เยี่ยมไปเลย กินได้คำหนึ่งไปอีกแล้ว อืมเนี่ย คนเก่งนะ ต้องกินแบบนี้ กินเยอะๆใช่ไหมแล้วเนี่ยน้องน้องไมค์อ่ะ ไม่โดนเจาะน้ำเกลือด้วยเพราะน้องไมค์กินข้าวเก่ง ใช่ไหมคุณหมอกินข้าวเก่งกินน้ำเก่งอ่ะแล้วเราจะไม่ต้องโดนเจาะน้ำเกลือ กินใหญ่เลยนะคะ คุณหมอบอกว่าถ้าไม่กินเราจะโดนเจาะน้ำเกลือเพราะกินใหญ่เลยอ่ะ
อืม อยากหายอยากหาย
อืมอยากหาย แล้วก็ไปปีนี้แล้วโชว์พลัง ก่อนเร็วเดี๋ยวป้าหมอเข้ามาดูอ่ะแล้วข้าวไม่ยุบอ่ะโดนเจาะน้ำเกลือไม่รู้นะ กินให้เรียบร้อยลูก
ทำไมคุณหมอต้องเอามาเยอะเยอะ
อืม มาเยอะเพราะว่าอยากให้น้องแข็งแรงไง ไม่อยากให้น้องโดนเจาะน้ำเกลือไงคะ วันนี้พี่ไมค์จะเป็นตัวอย่างให้น้องๆเนาะ อันนี้เป็นคนป่วยที่ไม่ป่วยเลย เพราะว่าพี่ไมค์กินข้าวเยอะ นี่กับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลย นี่ พี่ไมค์กินกับข้าวอะไรไปแล้วมั่งบอกน้องๆหน่อย ตักอันไหนกินแล้วโอ้กินไข่นี่ ไม่น่าล่ะถึงแข็งแรงมีพลัง แล้วกินอะไรไปอีก กินเอากินข้าวต้มสวยๆอันนี้แล้วกินอะไรอีกคะ กินอะไรอีก กินน้องจุ้งตัวใหญ่ กินอะไรอีก กินต้มจืด ว้าวมีเจ้าของโปรดต่อเลยค่ะคนสวย อืม เดี๋ยวป้าหมอมาดูอ่ะ น้องไม้กินเยอะแล้วอุ้ยน้องไม้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้กลับแล้ว นี่น้องไม้อยู่ที่โรงพยาบาลอะไร โรงพยาบาลเอกชัยนะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ ที่น้องไม้นั้นมาอยู่โรงพยาบาลเดี๋ยวไปดูอาการกันดีกว่าว่าน้องไม้นั้นเป็นไงกันบ้าง จากที่เมื่อคืนค้างไปหนึ่งคืนแล้ว มาคืนนี้ อีกหนึ่งวันจะเป็นยังไงอันโดยรวมนะน้องไม้ก็ปกติไข้ไม่มี แต่ก็ยังมีไออยู่น้ำมูกลดลงมากแล้ว เพราะว่าได้การพ่นยาแล้วก็ล้างจมูกไป
ทำงานทุกสี่ชั่วโมงเลยนะ
ใช่พ่นยาทุกสี่ชั่วโมงที่นี่ดูแลดีน้องคุณหมอนี่มาเช็คตลอดเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าน้องไม้เป็นไงบ้างไป นี่เมื่อกี้น้องไม้กินยานะพ่อถ่ายไม่ทัน
อืม
กะว่าจะโชว์ให้น้องๆดูหน่อยอันนี้อันที่สองดู
อันนี้ละลายเสมหะนะคะ
โอ้โห คุณหมอถามว่ากินยายากไหมพ่อตอบเลยว่า
นี่น้องๆดูทันไหมพี่ไว้
เออไม่ยาก
มาก
น่าอาเจียนนิดนึง แต่ก็กินได้นี่ สบายมากใช่ไหม เราอยากหายเราก็ต้องกินยา เก่งมากเลย ว้าว
แค่ใบตัวสีฟ้า
ดาว
แค่ใบตัวสีฟ้าเว้ย
อันนี้ สายฟ้า แค่แบสีม่วง
แมงมุม
พระจันทร์ ที่เห็นใส่หน้ากากอันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับอันนี้เป็นอะไรเอ่ยน้องไม้ เครื่องพ่นยาใช่ไหม อืม เวลาน้องไม้ป่วยของโรคนี้นะคล้ายๆไข้หวัดอะแหละก็จะใส่หน้ากากพ่นยานะเพื่อให้อะไรนะ โพรงจมูก ของเราไม่มีน้ำมูก เราจะได้หายเร็วยิ่งขึ้น นี่ไงเป็นไงน้องๆเท่ไปเลย <laughs> เหมือนหน้ากากอวกาศเลย โอเค พ่นยาก่อนนะ
อ่าวันนี้นะคะ คุณหมอก็ลงตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณหมอบอกว่าน้องไม้ หายแล้ว เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกลับบ้านได้เลยนะคะ ก็อันนี้น้องไม้ก็รอเคลียร์เรื่องห้องนะคะ คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวพี่เขาอะจะสระผมให้หนูด้วยนะ ไม่ได้สระมาหลายวัน ผมเหนียวเลย
อ่าวันนี้ได้แล้วก็มาถึงได้เวลากลับบ้านแล้วนะน้องไม้ กลับบ้านแล้วนะ จะอยู่ต่อเหรอ <laughs> นี้น้องไม้กลับบ้านแล้วนะครับ หลังจากอยู่กันมาสองคืน นี่เก็บเราต้องเก็บของเรียบร้อยแล้วเตรียมกลับบ้านคืนใช่ไหม โอเคเหมือนเรามาค้างโรงแรมเลย วันนี้ก็ขอตัวลาที่นี่ไปก่อน เนาะ หายแล้วกลับบ้านกัน นี่